แม้จะเคยเห็น play error จังหวะพลาดแบบไม่น่าพลาดกันมานักต่อนัก หากแต่เกมแชมเปี้ยนชิพคู่ระหว่างดาร์บี้เคาน์ตี้เปิดบ้านรับคาร์ดิฟก็ยังไม่วายมีช็อตพลาดหมูหกให้พูดถึง แถมรอบนี้นักเตะเจ้าของเรื่องอย่างเอบูอดัมส์ดันมี story เกี่ยวโยงโดยตรงกับคาร์ดิฟคู่แข่งในวันนั้นด้วยครับ เอาล่ะสำหรับเอบูอดัมส์นี่คือมิดฟิลด์วัย 28 ปี ที่เพิ่งย้ายมาค้าแข่งกับแกะเขาเหล็กเมื่อครึ่งซีซั่นก่อน โดยไทม์ไลน์ก่อนหน้าอดัมส์เคยเล่นให้คาร์ดิฟช่วงสั้นๆแค่ 13 นัด ตัดภาพมาฤดูกาลใหม่ดาร์บี้เคาน์ตี้ต้นสังกัดปัจจุบันของอดัมส์โคจรมาเจอคาร์ดิฟทีมเก่าของเขาตั้งแต่ week ที่ 5 เรียกว่าเจอกันเร็วแถมเอบูอดัมส์ก็ได้ออกสตาร์ตตัวจริงในแมตช์นี้ด้วย สลับไปในสนาม และเกมที่ไพพาร์คสเตเดียมก็สู้กันสนุก กระทั่งนาที 28 ดาร์บี้มาได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากลูกยิงของเกนโซโกรดไมช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมมีโอกาสลุ้นประตู แต่ก็ทำได้เพียงเฉี่ยวไปเฉี่ยวมา มองผิวเผินถึงตรงนี้ทุกอย่างก็ดูปกติครับ แค่รอผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวก็เป็นอันจบเกม อย่างไรก็ตามเรื่องมันยังไม่หมดแค่นั้น เพราะนาทีสุดท้ายช่วงทดเจ็บ คาร์ดิฟมาได้ลุ้นประตูจากลูกเตะมุมอีกเฮือก แน่นอน play นี้ทีมเยือนไม่มีอะไรจะเสียละพวกเขาดันสูงไปออกันในกรอบเขตโทษเจ้าบ้าน เหลือไว้เพียงตัวคุมเส้นกลางสนาม และยักษ์อาวิด goalkeeper ที่ยังคงยืนเฝ้าเสา ภาพต่อเนื่องผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเล่น คาร์ดิฟเปิดเข้าไปลุ้น หากแต่ผู้เล่นดาร์บี้ช่วยกันเคลียร์บอลออกมาได้ ที่ทำเอากองเชียร์แกะเขาเหล็กนั่งไม่ติด คือจังหวะบอลลอยโด่งกลางอากาศ จู่ๆเอบูอดัมส์วิ่งหน้าตั้งขึ้นไปกดดันผู้รักษาประตูคู่แข่งไม่ให้เล่นง่ายทว่าการตัดสินใจและความขยันของอดัมส์ได้ผลเกินคาดครับช็อตต่อมามิดฟิลด์ดาร์บี้ชกบอลตัดหน้าเอาวิดเอาดื้อๆถึงตรงนี้ทันทีที่แย่งโหม่งบอลสำเร็จ นั่นหมายความว่าจะเหลือแค่ตัวเขาลูกบอลและประตูโล่งๆที่ตั้งอยู่ตรงหน้าแล้ว โดยพื้นที่และเวลาเหลือเฟือขนาดนั้น จังหวะนี้นอกจากจะเตรียมใส่สกอร์ปิดเกม 2-0 แฟนบอลเจ้าถิ่นยังลุกขึ้นรอเฮกันทั้งสนาม หากแต่ขึ้นชื่อว่าฟุตบอลไม่มีอะไรแน่นอนครับ เพราะหลังแต่บอลหาเหลี่ยมยิงหนึ่งจังหวะเอบัวดัมส์ดันวิ่งไปซัดบอลหลุดเสาไกลซะงั้น ภาพต่อเนื่องเจ้าตัวถึงกับล้มไปฟุบหน้ากับพื้นท่ามกลางความตะลึงของเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลดาร์บี้ว่าลูกนี้ไม่เป็นประตูได้ไง อย่างไรก็ตามโชคยังดีที่จบ play ดังกล่าวผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไม่เหลือโอกาสให้คาร์ดิฟลุ้นประตูตีเสมอแล้ว นึกภาพถ้ายังมีเวลาเหลืออีกหน่อย แล้วทีมเยือนมาโกงตายนาทีบาปช็อตพลาดหมูหกของเอบัวดัมส์คงกลายเป็นฝันร้ายติดตัวหมอนี่ไปตลอดแน่ๆโอเค มุมหนึ่งอดัมอาจโชคดีไม่โดนทัวร์ลง หากแต่ด้วยความที่เจ้าตัวพลาดแบบไม่น่าพลาด พลาดแบบยิงออกยากกว่ายิงเข้า แถมช็อต error ยังมาเกิดขึ้นเอาในเกมเจอทีมเก่า ไม่แปลกที่หลังจบเกมมิดฟิลด์วัย 28 คนนี้ จะโดนแฟนบอลพากันแซวพร้อมกับตั้งข้อสังเกตครับ ว่านายไม่ได้แสดงความเคารพอดีตต้นสังกัด หรือทายผลพนันอะไรไว้ก่อนเกมใช่ไหม ขณะเดียวกันทางด้านพอลวอนกุนซือดาร์บี้เคาน์ตี้ยังมองโลกในแง่ดี ว่าแม้ลูกทีมของเขาจะพลาดโอกาสทองแบบช็อกแฟนบอลทั้งสนาม แต่เอบูแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นนักเตะไม่กี่คนที่ยังมีแรงวิ่ง และกล้าขึ้นโหม่งแย่งบอลแบบไม่มีกลัวเจ็บ นั่นเพียงพอจะยกโทษให้เอบูอดัมส์ได้บ้าง มองในมุมพอลวอนก็มีเหตุผลเลยครับ ถ้าดัมส์มีนอกมีในตั้งใจจะยิงไม่เข้าจริงๆ หมอนี่แค่ยืนป้องกันในกรอบเขตโทษเหมือนคนอื่นๆ ไม่จำเป็นต้องวิ่งหน้าตั้งไปแย่งบอลขนาดนั้นก็ได้ แต่มองโลกในแง่ร้ายหน่อย ถ้าบอลมีงานจริงๆ นี่โคตรจะไม่เนียนเลยนะ และทั้งหมดคือหลุดเดี่ยวใส่ทีมเก่า พี่แกยิงหลุดเสาซะงั้น